เคยไหมครับ ที่กำลังไถโซเชียลมีเดียเพลินๆ แล้วเลื่อนไปเจอรูปเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ ซื้อรถคันใหม่ หรือกำลังกินมื้อหรูในร้านอาหารแพงๆ
แล้วจู่ๆความรู้สึกดีๆ ที่มีอยู่เมื่อกี้ มันก็หายไป กลายเป็นความรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราไม่ดีแบบเขาบ้าง ทำไมเงินที่เรามีมันไม่เคยพอเลยสักที ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับ ความรู้สึกที่ว่านี้มีคำอธิบายทางจิตวิทยา และวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจมัน เพื่อปลดล็อกตัวเองออกจากความทุกข์เรื่องเงินที่ไม่จำเป็นครับ
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมที่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจความลับของจิตใจทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ และมอบเครื่องมือทางจิตวิทยา ที่คุณสามารถนำไปลองทำดู เพื่อพัฒนา Mindset และสร้างชีวิตที่คุณต้องการ สำหรับในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อ หยุดเปรียบเทียบฐานะตนเองกับคนอื่น จิตวิทยาที่ทำให้คุณเป็นทุกข์เรื่องเงิน ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าคนในยุคดิจิทัลแบบเราๆกำลังเผชิญกันอยู่แทบทุกคน และผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่อยากเข้าใจเรื่องกับดักการเปรียบเทียบทางสังคมอย่างแน่นอนครับ ทำไมหัวข้อนี้ถึงสำคัญ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยภาพความสำเร็จของคนอื่นบนหน้าจอ การมี mindset ที่แข็งแกร่ง และการเข้าใจพฤติกรรมการเปรียบเทียบของตนเอง คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขทางการเงินที่แท้จริง ที่ไม่ได้มาจากการมีมากกว่าคนอื่น แต่มาจากการมีพอสำหรับเป้าหมายของตนเองครับ ในตอนนี้เราจะมาถอดรหัส 3 กับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้เราติดอยู่กับการเปรียบเทียบ ดูตัวอย่างจริงว่ามันส่งผลต่อชีวิตการเงินของเราอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือเทคนิคและวิธีการที่คุณสามารถนำไปลองทำดู เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและพัฒนา mindset ของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้จริงครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกับกับดักทางจิตวิทยาแรก ที่เราทุกคนเจออยู่ทุกวัน กันก่อนนะครับว่ามันคืออะไร และส่งผลกับเราในเรื่องกับดักการเปรียบเทียบทางสังคมอย่างไรบ้าง หัวข้อแรกคือ ภาพไฮไลท์ vs ฉากเบื้องหลังครับ นี่คือการเปรียบเทียบที่ไม่เคยยุติธรรมเลยแม้แต่น้อย หลักการของมันง่ายมากครับ สิ่งที่เราเห็นบนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ TikTok คือภาพไฮไลท์ มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ถูกคัดสรร จัดแสง ปรุงแต่ง และนำเสนอออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เรากลับเอาภาพไฮไลท์ของเขามาเปรียบเทียบกับฉากเบื้องหลังของชีวิตเรา ซึ่งก็คือชีวิตจริงที่มีทั้งความยุ่งเหยิง ความเหนื่อยล้า ความกังวลเรื่องบิลค่าใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งความล้มเหลว
ลองนึกภาพตามนะครับ เราเห็นเพื่อนร่วมงานโพสต์รูปตอนได้รับรางวัลพนักงานดีเด่น แต่เราไม่เห็นเบื้องหลังว่า เขาอาจจะต้องทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัว เราเห็นเพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยวพักผ่อนที่มาลดีฟ แต่เราไม่เห็นว่าเขาอาจจะต้องเก็บเงินอย่างหนักมาหลายปี หรืออาจจะใช้บัตรเครดิตจนเต็มวงเงินก็ได้ครับ ในขณะที่เรากำลังนั่งกังวลกับ deadline งานที่กองอยู่ตรงหน้า แล้วเอาภาพเหล่านั้นมาตัดสินว่าชีวิตเรามันช่างน่าเศร้า มันคือการเปรียบเทียบที่ผิดฝาผิดตัวตั้งแต่แรกเลยครับ แล้วเราจะลองทำดูเพื่อหลุดจากกับดักนี้ได้อย่างไร เทคนิคที่ 1 ฝึกตระหนักรู้เวลาไถฟีด ครั้งต่อไปที่คุณเห็นโพสต์ที่ทำให้รู้สึกอิจฉา หรือรู้สึกแย่กับตัวเอง ให้หยุดหายใจลึกๆ และบอกกับตัวเองในใจว่า นี่คือภาพไฮไลท์ ไม่ใช่ชีวิตจริงทั้งหมดของเขา การฝึกเตือนสติแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยลดพลังของภาพเหล่านั้นที่มีต่ออารมณ์ของเราได้ครับ เทคนิคที่ 2 สร้างบันทึกความกตัญญูทางการเงิน ลองเปลี่ยนโฟกัสกลับมาที่ตัวเองครับ ทุกคืนก่อนนอน ลองเขียน 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณเกี่ยวกับสถานะการเงินของคุณในวันนี้ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหน เช่น ขอบคุณที่มีเงินพอสำหรับมื้อเย็น หรือขอบคุณที่วันนี้เก็บเงินเพิ่มได้อีก 50 บาท การทำแบบนี้จะช่วยดึงเรากลับมาอยู่กับฉากเบื้องหลังที่ดีของเราเองครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าภาพที่เราเห็นมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด อีกหนึ่งกลไกทางจิตใจที่ทรงพลังและทำให้เราทุกข์เรื่องเงินอย่างมากก็คือ กับดักที่ 2 ครับ ประเด็นที่ 2 คือความรู้สึกขาดแคลนเชิงเปรียบเทียบ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนมีเงินมากมาย แต่ก็ยังรู้สึกจนอยู่ดี แนวคิดนี้อธิบายว่าความพึงพอใจของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีจริง ๆ แบบสมบูรณ์ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีน้อยกว่า หรือมากกว่าคนในกลุ่มที่เราใช้อ้างอิง เช่น เพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือญาติพี่น้อง พูดง่ายๆ ก็คือต่อให้เรามีพอใช้แล้ว แต่ถ้าคนรอบข้างมีมากกว่า เราก็จะรู้สึกขาดแคลนได้ ตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ สมมุติว่าคุณได้โบนัสสิ้นปี 50,000 บาท คุณคงดีใจมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณมารู้ที่หลังว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนในแผนกได้โบนัสกันคนละ 100,000 บาท จู่ๆความสุขจากเงิน 50,000 บาทก็อาจจะหายไปทันที กลายเป็นความรู้สึกน้อยใจและไม่พอใจ ทั้งที่ในความเป็นจริง เงิน 50,000 บาทก็ยังเป็นเงินก้อนเดิม นี่แหละครับ คือพลังของความรู้สึกขาดแคลนเชิงเปรียบเทียบ
แล้วเราจะลองทำดูเพื่อจัดการความรู้สึกนี้ได้อย่างไร เทคนิคที่ 1 กำหนดกลุ่มอ้างอิงใหม่ให้เป็นตัวเอง หยุดเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วหันมาเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตครับ ถามตัวเองว่า เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว สถานะการเงินของเราดีขึ้นไหม เรามีความรู้เรื่องการออม การลงทุนมากขึ้นหรือเปล่า การแข่งขันกับตัวเองจะทำให้เราเติบโต และรู้สึกดีกับความก้าวหน้าของตัวเองจริง ๆ ครับ เทคนิคที่ 2 กำหนดเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน ถามตัวเองว่า ความสุขทางการเงินในนิยามของเราคืออะไร การมีเงินพอที่เกษียณอย่างสบาย การมีอิสระที่ทำงานที่รัก หรือการมีเงินส่งลูกเรียน เมื่อเรามีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนแล้ว เราจะโฟกัสที่การเดินทางของเรา และความสำเร็จของคนอื่นก็จะกลายเป็นแค่เสียงรบกวนที่ไม่สำคัญอีกต่อไปครับ พอเรารู้สึกขาดแคลนจากการเปรียบเทียบ สิ่งที่ตามมาก็คือการวิ่งไล่ตามให้ทันคนอื่น ซึ่งจะนำเราไปสู่กับดักสุดท้ายที่เรียกว่า และกับดักสุดท้ายคือ ลู่วิ่งแห่งความสุข หรือ hedonic treadmill ครับ มันคือวงจรของการไล่ตามที่ไม่สิ้นสุด แนวคิดนี้เปรียบเทียบการไล่ตามความสุขจากการซื้อของเหมือนการวิ่งบนลู่วิ่งครับ เราเห็นคนอื่นมีมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด เราก็อยากได้บ้าง เราเชื่อว่าถ้าได้มันมา เราจะมีความสุขขึ้น เราจึงพยายามทำงานเก็บเงินเพื่อซื้อมัน พอได้มา เราก็มีความสุขจริง ๆ ครับ แต่ความสุขนั้นอยู่แค่ชั่วคราว ไม่นานมือถือเครื่องนั้นก็กลายเป็นของธรรมดา เรากลับสู่ระดับความสุขพื้นฐานเท่าเดิม และเริ่มมองหาเป้าหมายใหม่เพื่อไล่ตามอีก เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ วงจรนี้อันตรายต่อสุขภาพการเงินอย่างมากครับ เพราะมันทำให้เราต้องหาเงินมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อซื้อของที่ให้ความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราว โดยที่ไม่เคยรู้สึกพอเลยสักทีครับ แล้วเราจะลงจากลู่วิ่งนี้ได้อย่างไร เทคนิคที่ 1 ใช้กฎรอ 72 ชั่วโมง ก่อนจะซื้อของชิ้นใหญ่ที่ไม่ได้จำเป็นจริง ๆ โดยเฉพาะของที่เกิดจากความอยากได้ เพราะเห็นคนอื่นมี ให้ลองรอไปก่อน 72 ชั่วโมงครับ ในระหว่างนี้ให้ถามตัวเองว่า เราอยากได้มันจริง ๆ หรือแค่อยากมีเหมือนคนอื่น บ่อยครั้งที่เวลาผ่านไป อารมณ์อยากได้จะลดลง และเราจะตัดสินใจด้วยเหตุผลได้ดีขึ้น
เทคนิคที่ 2 ลงทุนในประสบการณ์ไม่ใช่วัตถุ งานวิจัยทางจิตวิทยามากมายยืนยันครับว่า การใช้เงินไปกับประสบการณ์ เช่นการเดินทาง การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การดูคอนเสิร์ต หรือแม้แต่การกินข้าวกับครอบครัว สร้างความสุขที่ยั่งยืน และน่าจดจำกว่าการซื้อวัตถุ เพราะประสบการณ์จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน และความทรงจำของเรา ซึ่งการเปรียบเทียบทำได้ยากกว่ามากครับ และนั่นก็คือ 3 กับดักทางจิตวิทยาที่คอยบั่นทอนความสุขทางการเงินของเราในยุคดิจิทัลนะครับ ทั้งภาพไฮไลท์ vs ฉากเบื้องหลัง ความรู้สึกขาดแคลนเชิงเปรียบเทียบ และลู่วิ่งแห่งความสุข เราได้เรียนรู้ว่าการเปรียบเทียบชีวิตจริงของเรากับภาพที่ถูกคัดสรรของคนอื่นนั้นไม่ยุติธรรม ความพึงพอใจของเรามักขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีเมื่อเทียบกับคนอื่น และการไล่ตามความสุขจากวัตถุ คือวงจรที่ไม่สิ้นสุด พร้อมกับเทคนิคที่นำไปลองทำดูได้จริงครับ ถ้าเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ผมอยากให้คุณได้นำกลับไปลองทำดูจากตอนนี้ คือการฝึกตระหนักรู้ในวินาทีที่คุณเริ่มเปรียบเทียบครับ แค่จับความคิดนั้นให้ทัน แล้วถามตัวเองเบาๆว่า การเปรียบเทียบนี้กำลังทำให้ฉันมีความสุขขึ้น หรือทุกข์ลง แค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังอย่างมหาศาลในการดึงสติกลับมาที่ตัวเองแล้วครับ จำไว้นะครับว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกทางการเงินของเรา เริ่มต้นจากภายในจิตใจของเราเอง การเข้าใจและลองทำดูเพื่อปรับ mindset เกี่ยวกับการเปรียบเทียบ จะเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ซึ่งก็คือความสงบสุขในใจของคุณครับ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และพัฒนาศักยภาพได้อย่างลึกซึ้งแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องจิตวิทยาและ mindset อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแน่นอนครับ กด subscribe ช่องลองทำดู Just Try It พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคดีๆ และความรู้ทางจิตวิทยาที่เราจะนำมาฝากกันอีกนะครับ สำหรับคุณล่ะครับ เคยเจอกับดักการเปรียบเทียบแบบไหนที่ส่งผลกับคุณมากที่สุด หรือมีวิธีไหนที่คุณใช้ลองทำดู เพื่อดึงตัวเองออกมาจากการเปรียบเทียบได้บ้างครับ คอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวและเทคนิคของคุณกันได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าประสบการณ์ของคุณจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายคนเลยครับ ขอให้ทุกการลองทำดูเพื่อเข้าใจจิตใจนำไปสู่ชีวิตการเงินที่มั่งคั่ง และมีความสุขในแบบของคุณเองนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ